มีคนเคยมาลองของครับ และเจอเงาอะไรบางอย่างที่หน้าลิฟต์ชั้น 6 แล้วเหมือนมีบางอย่างเหมือนจะดึงเขานะครับเหล่านักลองของนะครับ ให้ตกลงไปที่ช่องลิฟต์ ทุกๆคนครับ มีลมดูดจริง ๆ ครับผม
ตึกบุปผาราตรีสอง ต้นตอของความหลอน เพราะเหตุชวนผวาฆ่าตัวตาย สยองนองเลือดในครั้งอดีต จึงทำให้ตึกร้างที่น่ากลัวกับยิ่งทวีความหลอน จนทำให้ผู้พักอาศัยฝั่งตรงข้ามต่างทยอยย้ายออกจนโล่งหลงเหลือเพียงความหวังเวง ที่ชวนขนหัวลุก จนทำให้ผู้ผ่านสัญจรไปมาในยามดึก ต้องขวัญผวา และไม่กล้ามองขึ้นไปด้านบน ว่ากันว่าเพราะบางครั้งเหมือนมีเงาดำประหลาดของใครบางคน ชอบโผล่ไปมาในยามดึก บ้างก็ว่ามีผีซุกซ่อนอยู่ในตึก จึงเกิดกลายเป็นตำนาน ทางขึ้นที่ถูกปิดตายมาเนิ่นนาน แล้วเรื่องบานปลายที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในเรื่องหลอนต่างๆ แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่
ตอนนี้เราก็อยู่ณหนึ่งสถานที่ที่บอกได้เลยว่าเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับผมแล้วก็โด่งดังมากด้วยไม่นานมานี้เองนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไง และจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับแต่เหตุสยองเกิดขึ้นบอกได้เลยว่าน่าจะประมาณ2เหตุนะครับผมฝั่งตรงกันข้ามของเรานะครับนะเป็นอาคารห้องพัก ซึ่งบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนเต็มนะครับนะแต่เมื่อก่อนเต็มเดี๋ยวขอนับคร่าวๆนะทุกท่านน่าจะประมาณ20-30 ห้องนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกจะเหลืออยู่ประมาณ 3 ห้อง <laughs> ฝั่งตรงข้ามมีอยู่ประมาณร่วม 30 ห้อง แต่ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 3 ห้องนะครับผมแต่เรื่องสยองตรงนี้คุณป้าที่อยู่ท้ายซอย แล้วก็คุณลุงที่เปิดร้านขายของเล่าให้ฟังนะครับ ถึงความน่ากลัว แล้วก็เขาบอกว่าผีดุมากนะครับ
ใช่ เพราะว่าช่วงที่เกิดตึกฝั่งตรงข้าม เกิดความสยอง ช่วงเช้าๆจะเห็นคนเนี่ยไม่ใช่คนดีกว่าบาเนี่ยยืนอยู่แถวเนี้ยบางครั้งก็อยู่บนตึกก็มี
วันนี้ก่อนที่เราจะมานะครับเราได้ทำการทำบุญให้กับผู้ล่วงลับทุกๆท่านเลยนะครับนะที่มีมากกว่าหนึ่งนะครับผมให้เรียบร้อยแล้วแต่การมาของเราบอกก่อนเลยว่าเราจะไม่มาพาดพิงเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนะครับหรือผู้ที่จากไปหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นแต่เรามาเพื่อที่จะเป็นตาหลังนะครับให้กับทางท่านเจ้าของที่ดูว่าแท้จริงแล้วมีการแอบอ้างนะครับมีการแอบอ้างหรือมีการอะไรยังไงนะครับหรือมีอะไรซุกซ่อนอยู่ณจุดนี้หรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครกล้าขึ้นไปเลยครับทุกคน
ใจ
อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไป สำรวจถึง analysis ก่อนนะครับว่าภายในความหลอน ที่เขาว่ากันว่า แท้จริงแล้วมันจะหลอนสักแค่ไหน ทางขึ้นถูกปิดแล้วนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มีเหตุสยองเกิดขึ้นอีกนะครับนะสาเหตุที่ผมต้องใช้ไฟ Night Vision นะครับตรงนี้นะครับเพราะ ผมไม่อยากให้เกิดการแตกตื่นนะครับนะเพราะตรงนี้เป็นบริเวณชุมชนทั้งสิ้นเลยนะครับผม เดี๋ยว โอ้โห ห้องที่ปิดตาย มีห้องที่ปิดตายด้วยครับทุกท่าน เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่าง ห้องนี้เข้าได้หรือเปล่า เหี้ยเข้าได้ด้วยวะ เข้าได้ด้วยครับทุกคน ห้องอย่างใหญ่เลยครับทุกท่าน ไปกันต่อ โอ้โหทุกคนครับล็อกแบบชัดเจนครับผม คุณป้าบอกว่าคนไร้บ้านก็ ไม่กล้าเข้ามาอยู่ในนี้นะครับผม จุดนี้น่าจะเป็นจุดเกิดเหตุนะครับทุกท่าน เย็นหวิวเลยครับผมทำบุญให้กับผู้ล่วงลับแล้วนะครับนะ วันนี้เราไม่มา ยุ่งกับผู้ที่จากไปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะแต่เรามาดูว่าปัจจุบันนะครับมีสิ่งใดที่ซุกซ่อนอยู่ภายในตึกนี้หรือไม่นะครับหากเรามองให้ลึกลงไปในความหลอนนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีความจริงอะไรที่ยังหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็มีเครื่องเซ่นนะครับนะ ซึ่งเราจะไม่แตะต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ตรงนี้คือบริเวณด้านหลังตึกนะครับ ต้องมีการปีนนะครับถ้าตกไปเอาเรื่องนะเนี่ย นะ เดี๋ยวผมต้องทำการ ปีนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะข้ามนะครับผมกำแพงเมืองจีนตรงนี้ไปนะครับผม นะ ไปต่อครับ แล้วกูจะข้ามยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน ถือกล้องด้วยไม่ถนัดด้วยนะครับนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงอะไรอะ ทุกคนครับ เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างบน หรือว่า มีใครไม่อยากให้เราขึ้นไปหรือเปล่า ชั้นสองแล้วครับตอนนี้ บางก็บอกว่านะครับผมนะ มีการแอบซ่อนของคนที่ไม่ค่อยหวังดีด้วยนะจุดนี้แต่ไม่รู้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนนะครับนะเพราะมีการเห็นเงา นะครับเหมือนใครอะไรยังไงนะยืนอยู่บริเวณหน้าต่างนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวคืนนี้เราไปดูของจริงดีกว่าครับ ห้องแม่งโคตรน่ากลัวเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาอาสาเป็นตาหลังให้เองนะครับผมว่า มีสิ่งใดนะครับที่ไม่พึงประสงค์อยู่บ้างนะครับ เฮ้ยเสียงเหมือนคนเดินเลย ถ้าหากมีสิ่งมีชีวิตนะครับผม ที่เรียกว่าคนไม่ดีอยู่ในนี้จริงๆนะครับและถ้าแม่งย่องย่องมานะครับผมที่ ด้านหลังผมนะครับอาจจะทำร้ายผมได้ทุกเมื่อนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตให้ดี โดยเฉพาะหลักฐานประกอบสมทบนะครับ อะไรวะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เหมือนผมเจอกับอะไรบางอย่างครับทุกคน เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย ใครอะ มีเสียงคุกคิกครับ เสียงอะไรอะ พี่ชาย สัตว์ เหมือนเสียงอะไรบางอย่างครับ ชั้น3เลยดีกว่าครับทุกคน มีใครแอบอยู่หรือเปล่าเอ่ย มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ อาจจะเป็นเสียงของ ก็อดซิลล่าเอธิโอเปียก็ได้ อันนี้นกครับ เกือบชนกูเลย นกครับเคลียร์ไปหนึ่งนะครับผม กับเสียงเมื่อสักครู่นะครับที่ปึงๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอร่องรอยนะครับผมของการอาศัย ของมนุษย์เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับสำรวจตรวจตานะครับแทนท่านเจ้าของเองนะครับว่า มี การลักลอบนะครับอยู่หรือทำกิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์ใดๆหรือเปล่านะครับผม อันนี้นกครับ เสียงที่ดังมาจากใต้ฝ้าเมื่อสักครู่นะครับผม เฮ้ย สมาไก สัตว์เสียงดังมากไม่ได้ครับ มีคนอยู่ไหมครับ ยังไม่เจอร่องรอยอะไรใดๆเลยนะครับ ยังไม่เจอกล่องข้าวขวดน้ำนะครับ แม้แต่กล่องเดียวนะครับผม อันนี้นกนะครับ บินชนกูอีก แม่งบินชนผมเลยครับ เต็มหน้ากูเลย แม่งโคตรมืดเลยครับทุกคน ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเดินไม่ดีนะครับผม อาจจะเป็นผีซะเองนะครับผม เพราะสูงมากแล้วก็ลึกมาก มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ
ที่คนแถวเนี้ยที่อยู่ตึกตรงข้ามอยู่บ้านตรงข้ามเนี่ยจะเห็นเงาดำๆเดินไปเดินมาชั้นสี่
ไอ้เหี้ย เฮ้ย พี่ชาย
ตรงข้ามเนี่ยไม่มีคนอยู่นะเพราะว่าเขาเห็นว่าเงาดำๆชั้นสี่นี่แหละ ข้ามเขาย้ายหนีกันไปหมดแล้ว
ตรงข้ามถึงขั้นย้ายหนีเลยครับ ใครแอบหลังประตูหรือเปล่าครับพี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะครับผม พี่ชาย เหมือนมีเงาอะไรบางอย่างครับ มีคนอยู่หลังประตูหรือเปล่าครับ คุยกันดีๆนะ ไม่เอาไดย่าไม่เอาหัวตัดนะพี่ชาย ผมมาดี เปิดไม่ได้ครับ แต่ ไอ้เชี่ยไม่มีคนไอ้สัตว์เอ้ย พี่ชายอย่าบอกนะมึงลงนี่อ่ะ โอ้โหเชี่ยสูงมองไม่เห็นข้างล่างเลยครับ อันนี้คือชั้น5นะครับทุกคน เสียงเหมือนเสียงหินนะครับ หลังประตูมีอะไรหรือไม่ครับทุกคน สัตว์ อย่าไม้ฟาดหลังกูนะ ไอ้เหี้ย ทุกคนครับ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ด้านริมนู้นไม่มีบันไดขึ้นลงนะครับทุกท่าน นะครับ หากใครจะขึ้นลงนะครับ จะต้องลง ด้านริมสุดนะครับคือบันไดหนีไฟ แล้วก็บันไดกลางนะครับ แล้วอีกทางหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับ ช่องลิฟต์นะครับทางด่วนเท่านั้น ไอ้เล็กแล่สุลุกุยเลยมึงเอ้ย พี่ชาย เรามาเจรจากันก่อนนะครับพี่ชายอันนี้คือเสียงนกนะครับชนหน้ากูอีกแล้ว นะสงสัยมันคงได้กลิ่นแองเจโลนะครับถ้าเสียงนกจะเป็นกระพือคุกคิกคุกคิกนะครับแต่เสียงปึงปึงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนกนะครับผม พี่ชายครับ ถ้าเป็นคนนะครับผม ถ้าเป็นคนผมมีค่ายังชีพมาให้นะครับ ไอ้เหี้ยหรือเสียงมาจากข้างบนวะ หรือตรงนี้วะ ใครอะ มีคนเคยมาลองของครับและเจอเงาอะไรบางอย่างที่หน้าลิฟต์ชั้น6แล้วเหมือนมีบางอย่างเหมือนจะดึงเขานะครับเหล่านักลองของนะครับให้ตกลงไปที่ช่องลิฟต์ แม่งถ่ายหนังผีได้เลยครับ พี่ชาย โหประตูแน่นทุกบานนะครับ ถีบยังไม่อยากจะไปเลยครับ เราขึ้นชั้น6กันดีกว่าครับทุกคน ขึ้นชั้น6แล้ว ขึ้นชั้น6แล้วครับ ภายใต้ประตูมีอะไรหรือเปล่า อะไรอยู่ข้างในวะ ชักโครกนะครับ เชี่ยเฮ้ยนึกว่าอะไรขาวๆ ชั้น6นกเยอะๆมากนะครับทุกท่าน คนอยู่ไม่ได้แน่ครับ เราเจอกับตู้ครับทุกคน เหมือนมีตู้อะไรบางอย่างครับ แล้วก็ห้องด้วยครับ สัตว์อย่าผลักกูนะ ทุกคนครับณจุดนี้นะครับผม ถ้ามีคนไม่ดีนะครับผม แอบย่องมาจากด้านหลังแล้วผลักผมตกลิฟต์แล้วมึงเอ้ยอีช้อยเก็บฉากเลยนะเนี่ย
พอดีมีน้องเขาผ่านมา เขาบอกว่าเขาเพิ่งมา เมื่อวานพี่น้องเขาก็บอกว่าเจอผู้ชายเหมือนกับคนน้องคนเมื่อกี้เลยที่ยืน กวักมือเรียกอยู่ตรงหน้าลิฟต์ครับ แต่พอเดินไปดูก็ไม่พบคนเมื่อกี้เลยก็คือเหมือนมีลมดูดแล้วก็เพื่อนเขามาดึงตัวไปทันทีแล้วก็รีบวิ่งลงมากันเลยครับ
เหมือนมีลมดูดตรงลิฟต์เหมือนที่แก๊งนั้นเล่าให้ฟังอะเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่จะลองเดินอยู่หน้าลิฟต์นะ แล้วลองดูว่าจะมีอะไรมาดูดพี่หรือเปล่า ทุกๆคนครับ มี2 story เกิดขึ้นนะครับผมซึ่ง2 story นี่บอกได้เลยว่าไม่รู้จักกันนะครับ ไม่รู้ว่ากลุ่มเดียวกันหรือคนละกลุ่มนะครับ แต่น่าจะคนละกลุ่มนะครับผมนะเขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนเงานะครับ อยู่ตรงบริเวณหน้าลิฟต์ตอนที่เขามาจะขอหวยนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาขอหวยตรงนี้ทำไมนะครับนะ แล้วเจอเหมือนอะไรบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้นะครับ อยู่ที่บริเวณหน้าลิฟต์นะครับ แล้วก็พอเข้าไปที่ใกล้หน้าลิฟต์แล้วมีลมดูดนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าหากว่าผมยืนณจุดนั้นนะครับ และจะมีพลังงานบางอย่างหรือลมดูดผมเข้าไปหรือเปล่านะครับผมไปพร้อมกันเลยครับทุกคน แต่ถ้าพลาดตกลงไปหรือลื่นตายเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ เพราะมันเคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้วจริง ๆนะครับผม ตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าลิฟต์นะครับ เราจะขอขยับเข้าไปใกล้อีกนิดนะครับ ปูนอย่าเพิ่งหล่นนะเว้ยเฮ้ยนะ ทุกคนครับ มีลมดูดจริงๆครับผมเฮ้ยข้างบนมีดาดฟ้าด้วยครับ ไอ้เหี้ยความรู้สึกมีลมดูดครับ พี่ชายอย่าผลักกูนะค่อยๆคุยนะพี่ชายนะ วูบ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 ครับ วูบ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 ครับ คือบอกได้เลยนะครับว่า เรื่องลมดูดนะครับที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงนะครับผมแต่ถ้าหากจะให้ผม วิเคราะห์นะครับผมแล้วก็มองแบบมีคำตอบให้กับทุกๆคนนะครับนะ นั่นคือเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับผมนะครับเพราะตรงนี้ ตามทิศทางลมนะครับสามารถเข้าช่องนี้นะครับผมแล้วลมจะต้องหาที่ไปนะครับซึ่งทางเดียวนะครับที่ลมจะไปได้คือตรงนี้นะครับผมเพราะตรงนี้รับกระแสลมแบบเต็มๆนะครับผมนะครับลมไม่สามารถที่จะหักเหไปขวาหรือซ้ายได้นะครับทางเดียวที่ลมจะไปได้ก็คือทางนี้จึงมีการดูดของอากาศนะครับผมซึ่งถ้าหากใครที่มายืนตรงนี้จริงๆนะครับจะมีความรู้สึกเหมือนลมอุ่นๆนะครับหรือเย็นๆก็ตามนะครับผมดึงลงไปข้างล่างนะครับผมดึงลงไปข้างล่างแบบนี้ครับเคยเรียนหรือเปล่าครับผมวิทยาศาสตร์ม.4 ยังจำกันได้หรือเปล่าครับผม อ๋อ ชัดเจนครับ ชัดเจนเลยครับถ้ายืนไกลออกมาจากหน้าลิฟต์นะจะไม่ค่อยโดนดูดมากเท่าไหร่แต่พอเมื่อกี้พี่แม่งไปยืนอยู่ตรงริมปากลิฟต์เลยอ่ะพร้อมตกอ่ะโอ้โหแม่งดูดวบเลยว่ะบอกได้เลยนะ ถ้าคนที่ใจไม่แข็งหรือจิตไม่แข็งนั้นตกได้เลยนะคือแค่มองลงไปแม่งก็เสียวแล้วอ่ะ ชั้นนี้ไม่มีเสียงปึงปึงปังปังนะครับมีแต่เสียงนกนะครับผม ดาดฟ้าเหรอครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับเพราะตรงนี้เป็นโครงหลังคาแล้วครับผม ประตูยูเรกาครับสมัยเรเนซองส์นะครับผม ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไคจูนะครับ เฮ้ย ไอ้สัตว์ มีแต่ซากนกนะครับห้องนี้นะครับผม ห้องนี้เคลียร์นะครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว สุดแล้วนะครับทุกคน สุดเขตเสลดเป็ดครับ